สวัสดีครับวันนี้ทางเพจมิติลี้ลับแดนสนธยา จะมาเล่าเรื่องหลอนเรื่องสยองให้ฟังครับ ชื่อเรื่องว่ามีคนฆ่าตัวตาย เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เองครับ วันนั้นผมไปทำงานตามปกติ เลิกงานกลับมาจากห้อง 2 ทุ่มกว่า หลังจากอาบน้ำเสร็จกำลังนั่งดูทีวี ปรากฏว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องมาจากห้องข้างๆ ถัดจากห้องผม2 ห้อง คนในชั้นต่างออกมาดู พบว่ามีคนผูกคอตายอยู่ในห้องครับ เป็นผู้ชาย ผู้หญิงเป็นแฟนคนที่เปิดประตูไปเจอครับ คาดว่าน่าจะตายมาตั้งแต่กลางวันแล้ว เพราะทั้งสองคนนี้เข้างานคนละกะกันครับ แต่ที่สำคัญผมดันรู้จักกับสองคนนี้ซะด้วย โดยเฉพาะคนที่ตายครับ เคยมาเล่นกีตาร์ให้ผมร้องเพลง ดื่มเบียร์กันที่หน้าห้องผมบ่อยๆ หลังจากตำรวจและหน่วยกู้ภัยมาเก็บศพไปแล้ว แฟนผู้ตายก็ออกไปนอนห้องเพื่อน ไม่กล้านอนที่ห้องครับ ราวๆเที่ยงคืนครับ ทุกคนบนชั้นได้ยินเสียงคนผิวปากเดินมาหน้าห้องผม ที่ติดกับระเบียง แล้วมีเสียงเปิดปล่องทิ้งขยะแล้วปิดเบาๆ เสียงผิวปากนั้นเป็นเสียงของคนที่ตายแน่นอน แกชอบเอาขยะมาทิ้งตอนเที่ยงคืน ผมเปิดประตูออกมาดูแต่ก็ไม่พบอะไร คืนนั้นก็ผ่านไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ จนวันศุกร์ครับ ผมเลิกงานกลับมาถึงตึกก็ 2 ทุ่มตามปกติ เดินขึ้นบันไดฝั่งที่ติดกับห้องผม เดินไปถึงชั้น2ก็ได้ยินเสียงคนเดินลงมา ผมเงยหน้าขึ้นไปมองเจอน้องผู้ชายคนที่รู้จัก ใส่ชุดทำงานทักผมว่า อ้าว เพิ่งเลิกงานหรอครับพี่ ผมตอบไปว่า ใช่ครับ เหนื่อยมากวันนี้ น้องบอกผมว่า ทนเอาหน่อยครับพี่ เดี๋ยวตายก็ไม่เหนื่อยแล้ว ผมพยักหน้าแล้วยิ้มให้ พอถึงห้องกำลังจะไขกุญแจ ผมนี่สะดุ้งเลยครับ อ้าวเฮ้ย น้องคนนี้มันผูกคอตายไปเมื่อคืนนี่หว่า เปิดประตูกำลังจะเข้าไปห้องครับ ได้ยินเสียงผิวปากดังขึ้นมาจากชั้น2อีก ผมรีบเข้าห้องเลยครับ แล้วหลังจากคืนนั้น ก็ยังมีคนเห็นน้องผู้ชายคนนี้เดินไปมาอยู่ จากนั้นก็เริ่มมีคนในชั้นเดียวกันกับผม ย้ายออกไปพร้อมกัน5 ห้องครับ รวมถึงแฟนของน้องมันด้วย หากฟังแล้วถูกใจ ฝากกด Subscribe กดถูกใจเพจมิติลี้ลับแดนสนธยาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดี